การรักษาผมล้าน สี่ เลเวลที่คุณควรรู้และถามตัวเองว่าตอนนี้คุณอยู่เลเวลไหนแล้ว หลายคนรู้ดีใช่ไหมครับว่า ดี เอช ที คือฮอร์โมนสำคัญที่ทำให้เราผมล้าน แต่จริงๆแล้วมันก็จะมีอีกหลายสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผมของเราบางลงแม้คุณจะบล็อกเจ้า ดี เอช ที ได้เป็นอย่างดีแล้ว ซึ่งหนึ่งในสาเหตุสำคัญนะครับที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยนั่นก็คือพังผืดที่หนังศีรษะของเราที่มันคอยบีบรากผมคุณให้ฝ่อลงฝ่อลง ซึ่งพังผืดเหล่านั้นเกิดขึ้นจากการอักเสบเรื้อรังที่หนังศีรษะไม่ว่าจะเป็นจากการย้อมสีผมทำให้เกิดการอักเสบจากเคมี หรือการอักเสบจากการที่ใช้แชมพูที่แรงเกินไปไม่เหมาะกับหนังศีรษะหรือการเกิดรังแคบนหนังศีรษะที่มันคอยกระตุ้นให้เกิดการอักเสบเหล่านี้กระตุ้นให้เกิดพังผืดใต้หนังศีรษะของเราได้แบบที่ไม่รู้ตัวเลย ซึ่งพังผืดเหล่านี้จะทำให้เลือดไปเลี้ยงรากผมเราได้น้อยลง เมื่อร่างกายของเรายิ่งมีพังผืดมากขึ้น พื้นที่รากผมของเราทุกคนก็จะแคบลง และผมจะค่อยๆเล็กลงจนหยุดงอกได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเพิ่มปัจจัยเรื่องพังผืดเข้าไปเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญหมอเลยจะแบ่งการรักษาผมร่วงออกมาเป็นสี่ระยะให้ทุกคนเข้าใจรวมๆกันไปเลยนะครับว่าคุณดูแลได้ดีถึงระยะไหนแล้วเลเวลหนึ่งครับเป็นเลเวลต่ำสุดเลยนั่นก็คือการกินอาหารเสริม การกินวิตามินแร่ธาตุที่บำรุงเส้นผม ไม่ว่าจะเป็นพวก zinc ไบโอตินวิตามิน บี รวมกรดอะมิโนจำเป็นหรือคอลลาเจนเหล่านี้ช่วยบำรุงผมคุณให้แข็งแรงครับแต่ไม่ได้ช่วยในการลดผมร่วงเลย ต่อให้คุณกินครบก็อาจจะทำผมร่วงได้อยู่ดีเลเวลสองขยับขึ้นมานิดนึงนั่นคือการใช้เจ้า minoxidil การใช้ red light หรือการฉายแสงสีแดง หรือการทำ พี อาร์ พี เหล่านี้นะครับเป็นปัจจัยสำคัญในการเพิ่มเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงรากผมของเราเลเวลสามสูงขึ้นมานิดนึงนั่นคือการทำ microneedling กับการทำ พี อาร์ พี สองกระบวนการนี้เป็นสองกระบวนการสำคัญนะครับในการสลายพังผืดใต้หนังศีรษะของเราครับโดยที่เจ้า microneedling นะครับผมการสะกิดที่ความลึก ศูนย์จุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรเป็นวิธีการสำคัญในการทำให้พังผืดค่อยๆสลายลง ส่วน พี อาร์ พี เป็นตัวสำคัญในการเติมเอนไซม์ที่เข้าไปย่อยเจ้าพังผืดใต้ผิวหนังของเรา เพื่อเป็นการเพิ่มเลือดให้ไปเลี้ยงรากผมของเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับจากประสบการณ์หมอเองคนไข้ที่ฉีด พี อาร์ พี มาอย่างต่อเนื่องนะครับจะสังเกตได้เลยว่ายิ่งฉีดไปเนี่ยยิ่งฉีดง่ายเพราะว่ายิ่งฉีดบ่อยๆพังผืดมันยิ่งถูกสลายเขาจะมี space บริเวณหนังศีรษะมากขึ้นทำให้การปล่อยยาในแต่ละครั้งค่อยๆง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งนี้ไม่แปลกใจเลยที่ว่าทำไมคนทำ พี อาร์ พี ผมถึงดีขึ้น ส่วนระดับ สี่ เป็นระดับสูงสุดนะครับซึ่งจำเป็นมากๆนะครับถ้าคุณเป็นผมล้านจากกรรมพันธุ์นั่นคือการใช้ ดี เอช ที blocker นะครับนั่นก็จะประกอบไปด้วย ถ้าเป็นยาก็จะเป็น finasteride dutasteride ถ้าเป็นอาหารเสริมก็จะเป็น saw palmetto pumpkin seed oil beta sitosterol และอื่นๆอีกหลายตัวที่หมอเคยพูดมา วิธีการนี้เป็นการหยุดการทำลายรากผมโดยตรงนะครับจากปัจจัยทางฮอร์โมน เมื่อเราพูดถึงสี่เลเวลนี้แล้วเนี่ยหมอจะบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วเราต้องทำให้ครบทุกเลเวลครับตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปพร้อมๆกัน ถ้าขาดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งไป ผมของคุณอาจจะไม่กลับมาหนาหรือดกดำได้เช่นเคย ดังนั้นถ้าฟังมาถึงจุดนี้แล้วนะครับขั้นแรกเลยถามว่าคุณไปถึงเลเวลไหนแล้วและ สอง คือคุณได้ทำทั้งสี่เลเวลนี้ไปพร้อมๆกันหรือเปล่า ถ้ายังไม่พร้อมรีบเพิ่มปัจจัยการดูแลให้ครบถ้วนนะครับก่อนที่รากผมคุณจะฝ่อจนกลายเป็นผมล้านถาวรอย่าลืมครับผมล้านไม่ได้เกิดจากเจ้า ดี เอช ที อย่างเดียวนะแต่ยังเกิดจากพังผืดใต้หนังศีรษะของคุณด้วยและถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอย่าลืมถามหาทางแบรนด์ dro นะครับสามารถถามข้อมูลการรักษามาได้โดยตรงเลยและหมอพร้อมจะตอบทุกคำถามหมอเชื่อว่าทุกคนสามารถกลับมามีผมที่ดกดำและเงางามเหมือนตอนวัยรุ่นได้อีกครั้งครับ